พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองพงกษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่หกถึงข้อที่เจ็ดบันทึกว่า เพราะว่าพระองค์ทรงยึดพระเจ้าแน่น พระองค์มิได้ทรงพรากจากการติดตามพระเจ้าเลย แต่ได้รักษาพระบัญญัติซึ่งพระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสส และพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์ พระองค์ทรงออกไปยังที่ใด พระองค์ก็ทรงกระทำความสำเร็จที่นั่น ข้อคิดจากพระวจนะ เคล็ดลับของความสำเร็จ หนึ่ง ยึดพระเจ้าไว้ให้แน่น อย่าปล่อย อย่าทิ้ง อย่าอยู่แค่ห่างๆ สอง อย่าพรากจากการติดตามพระเจ้า ต้องมีพระองค์อยู่ข้างหน้านำหน้าเราเสมอ สาม รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และฟังคำของผู้รับใช้พระเจ้า ถ้าทำได้ดังนี้พระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วยและพระเจ้าอยู่ด้วยเป็นเครื่องหมายยืนยันความสำเร็จที่แท้จริงในทุกการกระทำ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ